คุณเคยมีใครบอกไหมว่า นายทำไม่ได้หรอก หรือเธอไม่เก่งพอ คำพูดพวกนี้มันเจ็บใช่ไหม แต่รู้ไหมว่ามีชายคนหนึ่งเคยถูกบอกแบบนั้นตั้งแต่เด็ก ครูถึงกับบอกแม่ของเขาว่า ลูกคุณมันโง่เกินไปจะเรียนรู้ได้ แต่สุดท้าย ชายคนนั้นกลับกลายเป็นคนที่ทำให้ทั้งโลกมีแสงสว่าง นี่คือเรื่องจริงของโทมัส เอดิสัน ชายที่พิสูจน์ว่า ความล้มเหลวพันครั้ง ไม่ได้แปลว่าแพ้พันครั้ง แต่มันคือพันวิธีที่ทำให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น วัยเด็กของเอดิสัน เอดิสันเกิดในปี 1847 ที่อเมริกา เขาเป็นเด็กขี้สงสัย ชอบถามคำถามแปลกๆ แต่ครูในโรงเรียนกลับมองว่าเขาช้าและสมาธิสั้น เพราะเขาชอบแย้งครู ชอบถามว่าทำไม ทำไม และทำไม จนวันหนึ่ง ครูบอกกับแม่ของเขาว่า ลูกคุณมันโง่เกินไปจะเรียนรู้ได้ในโรงเรียนแห่งนี้ ลองคิดดูสิ เด็กคนหนึ่งได้ยินแบบนั้นจะรู้สึกยังไง แต่แทนที่แม่ของเอดิสันจะโกรธครู เธอกลับยิ้มและพูดกับลูกว่า ลูกไม่ได้โง่หรอก แค่โรงเรียนนี้ไม่เข้าใจลูกเท่านั้น นับจากวันนั้น แม่ของเอดิสันตัดสินใจสอนลูกด้วยตัวเองที่บ้าน เธอสอนให้เอดิสันรักการเรียนรู้มากกว่าการท่องจำ สอนให้เขาค้นหาคำตอบด้วยตนเอง ไม่ใช่รอให้ใครบอก แม่ที่เปลี่ยนชีวิตเขา สิ่งที่แม่ทำในตอนนั้นคือ การจุดไฟแห่งการเรียนรู้ในตัวลูก เอดิสันเริ่มอ่านหนังสือทุกอย่างที่หาได้ วิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี เขาเปลี่ยนห้องใต้ถุนบ้านให้กลายเป็นห้องทดลองเล็กๆ และเริ่มทดลองทุกอย่างที่อยากรู้ ครั้งหนึ่ง เขาเคยทดลองไฟฟ้าในบ้านจนระเบิดจริง ๆ แต่แม่ของเขาไม่ได้ตี ไม่ได้ด่า เธอกลับพูดแค่ประโยคเดียวว่า ลูกได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งที่เกิดขึ้นไหม นั่นคือจุดเริ่มต้นของนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลก ความล้มเหลวที่ไม่เคยหยุด เอดิสันเริ่มชีวิตการทำงานตั้งแต่เป็นเด็กขายหนังสือพิมพ์บนรถไฟ เขาใช้เงินเก็บซื้ออุปกรณ์ทดลอง และเริ่มสร้างสิ่งประดิษฐ์เล็ก ๆ แต่เขาไม่ได้ประสบความสำเร็จในทันที สิ่งประดิษฐ์แรกๆของเขาหลายอย่างล้มเหลว บางอย่างขายไม่ออก บางอย่างโดนหัวเราะเยาะ แต่เอดิสันไม่เคยหยุด เขาเชื่อว่า ทุกครั้งที่ล้มเหลว ฉันแค่เจอวิธีที่ไม่ work ไปอีกหนึ่งแบบ จุดเปลี่ยนสำคัญคือช่วงที่เขาเริ่มทดลองสร้างหลอดไฟฟ้า ในยุคนั้น คนส่วนใหญ่ใช้ตะเกียงน้ำมัน ไม่มีใครเชื่อว่าไฟฟ้าจะใช้ในบ้านได้จริง เอดิสันทดลองกว่า 1,000 ครั้ง เขาลองวัสดุทุกอย่างตั้งแต่เส้นลวด ทองแดง ฝ้าย ไปจนถึงไม้ไผ่จากญี่ปุ่น และทุกครั้งที่มันล้มเหลว คนรอบตัวก็บอกว่า พอเถอะนายบ้าไปแล้ว แต่เขากลับตอบว่า ฉันไม่ได้ล้มเหลว 1,000 ครั้ง แต่ฉันพบพันวิธีที่มันไม่ work วันที่หลอดไฟสว่าง หลังจากความพยายามนับไม่ถ้วนในปี 1879 เอดิสันก็สร้างหลอดไฟฟ้าที่ใช้งานได้จริง และเปิดตัวให้ทั้งโลกเห็น แสงไฟที่เกิดจากความพยายาม คนทั้งเมืองต่างตะลึง จากชายที่เคยถูกบอกว่า โง่เกินไปจะเรียนรู้ได้ เขากลายเป็นนักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของอเมริกา มีสิทธิบัตรกว่า 1,000 ชิ้น และสิ่งประดิษฐ์ของเขายังส่งผลถึงโลกทุกวันนี้ ตั้งแต่หลอดไฟ เครื่องอัดเสียง ไปจนถึงโทรเลข ข้อคิดตอนจบ เรื่องของเอดิสันไม่ได้สอนแค่เรื่องของความเก่ง แต่มันสอนเรื่องความเชื่อ เพราะถ้าแม่ของเขาเชื่อในคำพูดของครูในวันนั้น โลกนี้อาจไม่มีหลอดไฟที่สว่างในตอนกลางคืน ทุกคนที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอจำไว้ว่า เราไม่จำเป็นต้องเกิดมาเก่ง แค่ต้องไม่หยุดเรียนรู้และไม่หยุดพยายาม เอดิสันเคยพูดไว้ว่า อัจฉริยะคือแรงบันดาลใจ 1%และหยาดเหงื่อ 99%เพราะสุดท้ายสิ่งที่สร้างความสำเร็จได้ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือความพยายามที่ไม่ยอมแพ้ หากคุณชอบสาระดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปถัดไป